บ่ตอนนี้บ่นาย
แมน
ยังท่านเขาพอไฟอยู่แม่นบ่
ไป
พอไฟ
เราพัฒนามันบ่
ยังก็ไปหาคนในบ้านอยู่
ไอ้ได้ไอ้ได้ แอบรถเลยนะ แอบรถก่อนนะ
ขาอ่อนแล้วแบบนี้ โอ้ย ดำหน้าดำหน้า ดำหน้าลงแขก มื้อนี้จะคน <laughs> คือเนาะ มื้อนี้พ่อ 80บ้านี่
ใช่ มาดำลำจาก ไล่ มานี่ นั่นนาทีเลย
โอ้ย ทางเขาก็จะมายากแท้
ไปใส่ เนี่ยไปเด้อ
ไปก่อน โอ้มากระถินก็จะมาหลายค่ะ สิบ่ได้ผู้ละ3 โลคุณบ่แนวนี่ คนน้อยเดียว
งัวเป็นคนไหน
บ่นะบ่คนบ่หลายเนาะ
บ่หลายกับงานแล้ว
บ่แล้วง่ายแล้ว
เรื่องง่ายกันหลายตัว
บ่ โอ้มันสิบ่เบิดมื้อพุ่นบ่เนาะ
เอาตัวมันมา
ได้มาล่ะ กลับบ่ได้ได้เนาะไกลปานนี่
อยู่เถียงกับสองไห้เด้อค่ะ
เห็นบ่
สองไห้
พอดีไปขายง่วย
บักใหญ่หนึ่งไห้น่ะเนาะ
ไห้แล้วเนาะ
ไห้ติดเถียงกันบักใหญ่หนึ่ง
เขาเจ้าบ่อย่างมาเขาเจ้าว่างวดตัวหน่อยมังหน่อยว่า
บ่
บ่จักแล้วเขาเจ้ามังหน่อยว่าเว้ย
อ้าวเขาก็เว้าออกจากตามปากเขาเจ้าว่าน่ะเนาะ
พวกเขาเจ้าบ่มาเฮาเดี๋ยวบ่ได้คิดหยังเฮาละว่ามาซอยกันเนาะพ่อแง่เนาะ
เอาจังได๋เอาคือ หัวตัวงูมาคือขี่รถกลับปั๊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 บไป
โอ้ย
เขาเจ้าลกอยู่หลังนั่นบ่
คุณแม่นี่บอกโอ้ยมีแน่อีดอกเว้ย ลกอยู่หันก็มีมันบอก โอ้ยมีแน่อยู่ดอกมีแน่อยู่ดอก ว้าวเด้อรถผ้ามาสวย รถก็ว่าบ่เป็นแล้ว ก็หัวหน้าเพิ่นพามาเนาะ
นี่ข่อยคุ้มเอาสั่งเด้
โอ้ยข่อยแห้งเตรียมตั้งแต่
สิภาพ
6 โมงเช้าพุ่น
แต่ว่ามันสิมีพี่น้องเขาเจ้าเจ้านึงนี่เนาะของเนาะ
ใช่ไปนั่น
ให้ไปนำเมื่อไว้นี่เดี๋ยวนี้
บ่ข่อยใช่ไปนั่นเด้ เอาไว้นี่แล้วก็ตายจะไปยังแต่ฝนตก เอาไปโลดบกไหวปะ
โทรศัพท์ใหม่เด้
<laughs>
นั่นๆ
แนมแนมแนมแต่จอเด้
กินมื่นกันได้
ไปทางไหนอยู่นี่เจ้าคือพาไปโลด
ไปแล้วเขาก็ไปน้ำเพิ่นพุ่นแล้วพุ่น
ไปพุ่นประจุม
บ่พาเขาเจ้าเขาเจ้าสิหาย
จับกล่องอยู่แต่หึงพุ่น อุ้ยเป็นตลกง่ายแท้ เนาะอุ้ยตาหมักใหญ่
เอายังวะนี่ว่า
บดตานี่บ่เป็นน้อยเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวคุณเลี้ยงเดี๋ยว
เอาไปนี่จ้ะ
ผู้มัดจ่า
อืม
มัดผมกันจ้า
มาทมกันจ้า ไปยืนเบิ่งกันว่ามีจักคน
เจ้างั้นนี่
พระเจ้างั้นเหรอเจ้าดอ
เจ้างั้น ถ้าเจ้าดอเขาเรียก
เจ้าดอบ่แม่นบ่
หน้าขางหวยให้เจ้าสิใส่
เกือบ
พูดแล้ว
ไปสังฆทานคือกัน
ลาดไปหนีไป
อ่ะ
บ่ลัดนะ
โอ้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 
ค่อยใส่เกลือค่อยมานี่
ไปจังไดล่ะบาดนี่ ลมอยู่บ่นี่ โอ้ให้หน้าอีหยังจะมาเป็นยาวเทบาดนี่ <laughs> โอ้ย
ดำตักหน้าตักหลังไปโหลดที่ดำ
เราวานไว้นั่นบ่
ฮะ
ปั้นไปเบิดเลยเด้น่ะ
วานแล้วแล้วมาไถดำไม้บ่
บ่ตั้งเอาไปดำได้นี่มันอันแรงเด้มันก็เกิดอันหญ้าเกิดเขาน้ำกันเนาะ งั้นเจ้าไปเห็นแบบเดียวกันแหละกับยายอ่อนกับหน้าลุงโดมนั่น
ทุกเมืองที่นี่นาง
จะเห็นอยู่บ่หน้าลุงโดมนั่น ทั้งหญ้าทั้งเขานั่น แนมไปนี่ว่ามันหน้าอันว่าอันแล้วเนี่ยมันเขียวหนาถีบนี่แต่เงาห้าวกับตานี่
หน้าปันเลยนี่ที่เป็น
อ๋อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งตกน้ำเด้อ อ้าวมาลมแท้ โอ้ยผ้าลาดมั่งได้บัดนี่ โอ้ยมาลมแท้มองนี่ มองรถได้นี่ โอ้ย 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 เบิ่งพุ่น ลุยน้ำลุยตมนั่นนั่นนั่นระวังตกเด้อ อุ้ยลมอีดีนะเพิ่นยังมาลมแท้ ขนาดหญ้าได้หลายได้นี่ อันนี้บ่หลาย บ่หลายเลย น้ำหลายหลายปิงก็มี ปิงขาวใหญ่ ดำหน้าจังไดดำลัดหน้าลัดหลังกันบัดนี้ให้หน้าให้นี่ให้ใหญ่บ่แล้วจ้าเทื่อ มื้อนี้สงสัยค่ำแน่นอน